ไฮไลท์มากเลยนะเหมือนน้ำเขียวๆอะ
สวัสดีครับท่านสมาชิก ตอนนี้เรามาอยู่ที่เกาะไข่นะครับ เกาะไข่เป็นอีกเกาะหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว เป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าท่านสังเกตดูชายหาดจะสวยงามมากครับ เป็นซุ้มประตูเกาะไข่นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงซุ้มประตูเกาะไข่นะครับ เกาะไข่เนี่ยนะครับเหตุผลที่เรียกเกาะไข่ก็คือเกาะเกาะนี้นะครับ เดิมทีช่วงเวลาหน้ามรสุมนะครับ หรือฤดูวางไข่ของเต่าเนี่ย เต่าทะเลจะขึ้นมาวางไข่ ตรงบริเวณชายหาดบริเวณนี้ครับผม เกาะเกาะนี้ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเกาะไข่ ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับ วันนี้คนจะเยอะนิดนึงนะครับ ท่านที่มากับเรือเฟอร์รี่นะครับ ส่วนใหญ่จะต้องใช้ เรือเล็กนะครับ ไปตอนมาอีกทีหนึ่งเพื่อจะเข้าฝั่งเพราะเรือเฟอร์รี่ไม่สามารถที่จะมาจอด ตรงเทียบเหมือนเรือสปีดโบ๊ทอย่างนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ให้เราแนะนำนะครับ
2 3 4 5 ทดสอบเสียง
แนะนำท่าน มากับเรือสปีดโบ๊ทน่าจะสะดวกกว่านะครับผมจะได้สัมผัสบรรยากาศซุ้มประตูสัญลักษณ์ทางการท่องเที่ยว ของจังหวัดสตูล ดูบรรยากาศทั่วไป
นี้ที่มี บุฟเฟ่ต์มารอข้างล่าง
ดูน้ำทะเลใสๆนะครับ
เป็นไงครับเรามาถึงที่ประชุมเมื่อกี้สัญญาณยัง เอาใครมาบ้าง ครับ เป็นไงบ้างครับบางยุเป็นไงบ้าง ยังไหวไหม
ไหวครับไหว ครับ บังสารัตบนเรือบังสารัตกินข้าวกันหมดหรือยัง ยัง นะครับ ก็เอาข้าวลงมานะครับเอาข้าวลงมากินกันที่นี่แล้วก็เก็บขยะที่นี่ เราจะใช้เวลาในการเก็บขยะที่นี่นะครับประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ เวลาที่เก็บขยะที่นี่นะครับขอความร่วมมือเก็บให้หมดทั้งเกาะเลย
ผมจะพยายามให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของเกาะไข่นะครับ ช่วงเวลาน้ำขึ้นเต็มที่น้ำจะถึงบริเวณนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่มาเที่ยวที่เกาะไข่ในช่วงเวลาต่างๆ ในวันต่างๆนะครับ บรรยากาศหรือรูปแบบของเกาะไข่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตามวันเวลาสภาพน้ำขึ้นน้ำลงของแต่ละวันครับ
ถ้าเกิดน้ำขึ้นจะสวยกว่า น้ำขึ้นจะสวย ว่า มา